ปัญหาเด็กกินข้าวยากต้องจบนะคะนี่
อยากให้ลูกกินข้าวได้ดีกินข้าวได้เก่งนะคะ ต้องทำ3วิธีนี้ควบคู่กันไปด้วยนะคะ
ทีนี้แม่ลูกกินข้าวยากมาก กินข้าวยากมากใช่ไหมเอ่ยไปค่ะปัญหานี้ต้องจบเนาะนี่มองหาคำว่าไลซีนนะมีไหมไลซีนอะอยู่ไหนเพราะว่าไลซีนเองนะคะช่วยนะคะเนาะเพิ่มความอยากอาหารแล้วก็เจริญอาหารให้กับ baby ของเราได้ ตัวนี้จะกินเหมือนกันกับลูกชายแม่โบก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็น L ไลซีน plus amino complex นะคะเนาะ baby ที่อายุ 1 ปีขึ้นไปสามารถกินได้ของละมุนเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ จะเป็น feel แบบนี้นะคะ แล้วก็ถามว่าแม่แล้วมันจะต้องกินปริมาณเท่าไหร่นะคะ ในกล่องจะมีฉลากอยู่สามารถให้น้องกินได้ดังนั้นได้เลย จะเป็นแบบ feel ที่แบบว่าเท นี่ดูดให้ดูเลยนะคะน้องพอดีว่าแก้วน่าจะแบบเอาไปล้าง นี่จะเป็น feel แบบนี้ค่ะคุณแม่ขานี่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบไลซีน น้องที่อายุ1 ปีขึ้นไปสามารถกินได้ อร่อย ถ้าลูกกินยากจริงๆ จะกินเป็นแบบ นี่นะคะเนาะของละมุนก็ได้ L ไลซีน ของละมุนไปหาซื้อกินแบบตามน้ำหนักตัวเอาวันละ1 ครั้งเนี้ยค่ะมีส่วนช่วยนะคะเจริญอาหารเพิ่มความอยากอาหารให้กับ baby ได้นะคะเนาะอันนี้โอเคไหมอันนี้โอเคไหมถ้าสมมติว่าเบื่ออาหารกินข้าวยากจริงๆนะคะ ตัวนี้ได้ของละมุนค่ะนะคะเนาะโอเคไหม
อยากให้ลูกกินข้าวได้ดีกินข้าวได้เก่งนะคะ ต้องทำ3วิธีนี้ควบคู่กันไปด้วยนะคะ ก็คือ1นะคะทำเรื่องกินให้เป็นเรื่องน่าสนุกเปิดโอกาสให้ลูกนะคะ ใช้มือนะคะ หยิบจับอาหารกินเองหรือว่าใช้ช้อนตักอาหารกินเองนะ2คือมีวินัยในการกินที่ดีนะคะนั่นก็คือเวลากินข้าวนะคะ นั่งกินข้าว30 นาทีนะคะ แล้วก็3นะคะ บรรยากาศในการกินที่ดีก็คือว่ากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับทุกคนในครอบครัวนะคะ กินไปด้วยนะคะ พูดคุยกันไปด้วยนะคะ ก็จะส่งเสริมให้ลูกนะคะ มีความสนุกนะคะในการกินข้าวแล้วก็จะช่วยเพิ่มให้ลูกนะคะ กินข้าวได้เพิ่มมากขึ้นค่ะคู่กับการให้ลูกนะคะ กินวิตามินกินเก่งนะคะ ของละมุนนะคะ ก็พอช่วยได้นะคะ
ผลลัพธ์ขึ้นกับแต่ละบุคคลนะคะ
วิตามินกินเก่งของละมุนนะคะ กดได้นะคะ ที่ตะกร้าแม่หรือถ้าหากหาตะกร้าแม่ไม่เจอนะคะ กดได้ที่โชว์เคสนะคะ ทางด้านบนนะ